สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะชวนมาทำวุ้นลูกตาลอ่อนนะคะ เคล็ดลับทำให้วุ้นแข็งตัวภายใน สามสิบ นาทีค่ะ สูตรนี้วุ้นไม่คายน้ำนะคะ เป็นเมนูที่ทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำลูกตาลมาปอกเปลือกก่อนนะคะ ส่วนเคล็ดลับวิธีให้ลูกตาลปอกง่ายนะคะ ก็ให้เรานำไปแช่ช่องฟิตไว้สักสองคืนค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานำออกมาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ สักสิบนาทีนะคะ พอแช่ลูกตาลครบสิบนาทีนะคะ เราก็จะมาแกะให้หลุดออกจากกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลูกตาลมาปอกเปลือกกันเลยนะคะ วิธีปอกเปลือกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ให้เราแกะแล้วก็ลอกออกแบบนี้ได้เลยค่ะ เปลือกของลูกตาลก็จะหลุดออกง่ายแบบนี้เลยนะคะ พอเราปอกลูกตาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกตาลมาหั่นกันเลยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยนะคะ หรือให้หั่นตามขนาดต้องการได้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอหั่นเสร็จเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำน้ำเปล่านะคะ ไปแช่ไว้ในช่องฟิตค่ะ เพื่อให้น้ำเปล่ามีความเย็นจัดนะคะ ส่วนน้ำเปล่าที่นำไปแช่ก็ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเตรียมหม้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ให้เราเทหัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้เลยค่ะ พอเทกะทิใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะนำผงวุ้นค่ะ มาใส่ลงไปกับกะทินะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกนะคะ น้ำหนักก็ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งซองนะคะ พอเราเทผงวุ้นลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเราคนจนผงวุ้นละลายนะคะ เราก็จะพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นได้อิ่มน้ำนะคะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้วุ้นของเราไม่คายน้ำนะคะ พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำวุ้นไปต้มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปต้มก็ให้เราคนก่อนนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นที่ตกตะกอนนอนก้นได้ตื่นตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาตั้งไฟกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่ากะทิจะเดือดขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำนะคะ ให้เราใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ และก็ให้หมั่นคนด้วยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่หมั่นคนนะคะ จะทำให้ตัวผงวุ้นติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้นะคะ พอเราคนมาได้สักพักนะคะ น้ำกะทิก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าวุ้นสุกดีหรือยังนะคะ โดยการใช้มือบี้ดูนะคะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทรายก็แสดงว่าวุ้นสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ จากนั้นก็ให้เราเติมน้ำตาลทรายขาวลงไปได้เลยนะคะ ส่วนความหวานสามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนจนน้ำตาลละลายตัวดีนะคะ พอเราคนจนน้ำตาลละลายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเนื้อลูกตาลอ่อนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อลูกตาลอ่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เนื้อลูกตาลอ่อนเราก็ได้นำไปแช่ไว้ในช่องฟิตก่อนที่จะนำมาใส่นะคะ การที่เรานำไปแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ จะช่วยทำให้วุ้นของเรามีการเซตตัวแล้วก็แข็งตัวเร็วค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วยกออกจากเตานะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำน้ำนะคะ ที่แช่ไว้ในช่องฟิตค่ะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จะสังเกตว่าน้ำจะมีลักษณะที่เป็นน้ำแข็งด้วยค่ะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้วุ้นแข็งตัวเร็วแล้วก็เซตตัวเร็วมากเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำมาเทใส่ถาดค่ะ วันนี้เราใช้ถาดสี่เหลี่ยม สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ สูตรนี้ก็จะเต็มถาดพอดีเลยค่ะ พอเทวุ้นลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำส้อมค่ะมาทิ่มแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวฟองอากาศได้แตกค่ะ หรือจะใช้ช้อนตักฟองออกก็ได้ค่ะ พอฟองอากาศแตกหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักวุ้นไว้ก่อน ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นเย็นตัวแล้วก็เซตตัวก่อนค่ะ พอเราพักวุ้นครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาเช็คดูกันค่ะ วุ้นของเราก็เซตตัวดีแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ สัก สิบ นาทีค่ะ พอแช่ในช่องฟิตครบ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะนำออกมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ ส่วนมีดที่เราใช้ตัดวุ้นวันนี้นะคะ เราก็จะใช้มีดแบบหยักค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นมีดธรรมดาตัดได้เลยนะคะ ในขั้นตอนการตัดนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ขนาดที่เท่ากันค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นนะคะ ก็ให้เราตัดได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับวุ้นกะทิลูกตาลอ่อนค่ะ สูตรนี้รับรองทำง่ายนะคะ เนื้อวุ้นก็จะมีความนุ่มและก็เด้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ว่าจะออกมาประมาณไหนนะคะ ส่วนรสชาติเราก็ได้ชิมแล้วนะคะ มีความหอมมันของกะทิค่ะ แล้วก็มีความหวานกำลังดีลงตัวมากเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ วุ้นมีการเซตตัวแล้วก็แข็งตัวเร็วมากเลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ